ครับตัวนี้ก็ นะฮะชื่อเรียกของมันนะครับก็คือ pressure gauge นะครับหรือภาษาไทยเรียกก็เกจวัดแรงดัน ตัววัดแรงดันนะครับ คุณสมบัติของมันนะครับประโยชน์ที่ไปใช้ก็คือ บอกแรงดันที่รับเข้ามานะครับจากตรงทางนี้นะครับแรงดันที่เข้ามาทางนี้มันก็จะแสดงค่าเกจเข็มก็จะตีขึ้นตีขึ้นนะครับสเปคของมันตัวนี้ก็คือทนแรงดันได้สูงสุดนะครับเนี่ย 0.7 m ปานะครับหรือ 100 psi นะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือ 0.7 บาร์นะครับเอ้ย7บาร์
ใช่ครับ 7 บาร์
7 บาร์ 7 บาร์นะครับตัวนี้เกจวัดแรงดันนี้ได้ 7 บาร์ก็เหมาะกับเอาไปพวก วัดปั๊มน้ำเกษตรเนาะว่าปั๊มน้ำตัวนี้มันทำแรงดันได้เท่าไหร่
ครับ
หรือว่าปั๊มลมอะไรประมาณนี้นะครับว่ามีแรงดันเท่าไหร่นะครับ วิธีการต่อใช้งานนะครับก็เกลียวตรงนี้มันเนี่ย เป็นเกลียวทองเหลืองขนาด
สองหุน
2 หุน ก็สามารถเอาไปขันเข้าได้เลยนะครับเพราะส่วนมากถ้าเป็นพวกระบบลมมันก็จะทำมาประมาณ2หุนแต่ถ้าจะไปใช้กับระบบน้ำก็ไปหาตัวแปลงมาเนาะถ้าเป็นพวกน้ำพวกอะไรประมาณนี้นะครับโดย ที่หน้าเกจของมันก็จะมีน้ำมันอยู่นะครับเป็นน้ำมันนะครับนี่น้ำมันมันจะช่วยให้เข็มเนี่ยไม่ตีสั่นสะเทือนมากนะครับ โดยด้านบนก็จะมีจุกเติมน้ำมันอยู่นะครับส่วนตัวเรือนของมันเนี่ยน่าจะเป็นสแตนเลสนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นสแตนเลส ไม่ขึ้นสนิมง่ายแต่ไม่รู้ขึ้นสนิมไหม <laughs> ปกติมันไม่ขึ้นนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ pressure gauge มันจะมีหลายรุ่นนะครับมันอยู่ที่ว่าแรงดันที่เราใช้เท่าไหร่แต่ตัวที่ผมถืออยู่เนี่ยคือ 0.7 บาร์นะครับส่วนตัวที่นอนอยู่เนี่ยคือ 16 บาร์ หรือ 1.6 m บาร์นะครับแล้วรูปทรงมันก็มีหลากหลายนะครับเป็นรูปทรงพลาสติกก็มีนะครับประมาณอย่างนี้นะครับ รูปทรงพลาสติก ตัวนี้เป็นเกลียว4หุนอะไรอย่างนี้ครับแต่ตัวที่ผมถือเนี่ยเป็นเกลียว2หุนนะครับเดี๋ยวในคลิปหน้าเราจะถ่ายตัวนี้ให้ดูนะว่าเป็นยังไงสำหรับอุปกรณ์ตัวนี้ก็น่าจะมีเพียงประมาณเท่านี้ครับ